ข้อที่สามค่ะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะ มันคือธุรกิจ help people to help themselves นะคะ helping people to help themselves ในข้อนี้นะคะนกอยากจะแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยคือเป็นธุรกิจ help people ค่ะ คือเป็นธุรกิจของการให้ เป็นการช่วยเหลือผู้คนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์นะคะว่าเวลาที่เราจะไปเปิดโอกาสใครเนี่ย คือเราเอาอะไรไปให้เขา ถ้าท่านไม่รู้ว่าธุรกิจนี้เนี่ยไม่ได้ศึกษาอย่างแน่นอนว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไร จะไปเอาจากเขาเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าไงคะ ไม่กล้าชวนใคร เปรียบเสมือนวันนี้นะคะ ถ้านกบอกว่าเนี่ย ไปเลยเนี่ยฝากหน่อย ให้เวลาสองเดือน ไปยืมเงินสองแสนท่านว่ายากไหมคะ ยากมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้กลับกันค่ะนกบอกว่ามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทนะคะ ให้ท่านเนี่ยเอาไปแจกคนให้ได้เยอะที่สุด ภายในเวลาสองชั่วโมง แล้วถ้าทำได้นะ ท่านกลับมารับอีกยี่สิบล้านบาท เป็นยังไงคะ ตีสองตีสามยังเที่ยวไปเคาะบ้านผู้คนอยู่เลยใช่ไหมคะ โอ้โหมารับเงินมารับเงินมารับเงินนะคะ มันเหมือนกับคำไทยคำหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าผู้ให้ย่อมงามสง่าผู้รับย่อมนอบน้อมวันนี้ ถ้าท่านไปเปิดโอกาสผู้คนนะคะ ชักชวนเพื่อนมาทำธุรกิจนี้ ด้วยใจที่คิดว่าเราจะได้ช่วยอะไรเขาได้บ้าง ช่วยเขาดูดีขึ้นค่ะ ผมสวยขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น ชีวิตดีขึ้น มีธุรกิจดีๆเอาไปทำนะคะนกเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่วันนี้เนี่ยรอท่านเนี่ยไปเปิดโอกาสอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องเริ่มจากตัวท่านก่อน ว่าท่านมีไหมคะ เพื่อนคนไหนที่วันนี้อยากมีบ้านใหม่ รถใหม่ ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ถามว่าถ้าท่านชวนเขามาแล้ววันนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป ได้เป็นอย่างสมมุติอย่างนกเนี่ยนะคะ แต่ก่อนชีวิต เป็นชีวิตไฮโซนะคะ นั่งรถเบนซ์ตลอดนะคะ นั่งรถเบนซ์สองประตูยี่สิบหน้าต่างนะคะ ก็เป็นยังไงคะ ถ้าวันนั้นเนี่ยนะคะ ไม่มีผู้เปิดโอกาสของนกนะคะ นกจะมีวันนี้ไหมคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ชีวิตนกคงไม่ประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้ได้นะคะ เป็นเพราะเขาเนี่ยอยากมอบโอกาสดีๆ ให้กับนกนั่นเองนะคะ ส่วนที่สองค่ะ ธุรกิจนี้พอเรา help people คือเราเปิดโอกาสเขาแล้วเนี่ย ท่านต้อง help people to help themselves คือสอนเขาให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเอง บางคนมาแล้วเข้าใจผิดนะคะ อุ้ย downline มานะคะ ทำแทนหมดเลย ดูแลเอาใจใส่กัน โอ้ย เป็นไงจะนั่งนะคะ ปัดเก้าอี้ให้นะคะ กินกาแฟหรือยังนะคะ วิ่งไปกดกาแฟให้ เป็นยังไงเหนื่อยไหม พัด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 นะคะ โอ้โห ตอนกรอกใบสมัครนี่แทบจะกรอกให้เลยนะคะ ทำให้ทุกอย่างนะคะ ถ้าอุ้มไปซื้อของไหนอุ้มไปแล้วนะคะ เพราะอะไรคะ มาทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่า downline เนี่ย โอ้โห เป็นผู้มีพระคุณของเราจริงๆเลย กลัว downline เลิกนะคะ ผลคืออะไรคะถ้าท่านทำอย่างนั้นเขาเลิกแน่ๆค่ะเพราะเขาเหมือนกับอะไรคะตกปลานะคะวันนี้เนี่ยเราชวนเขามาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่การให้ปลาเขากินนะคะมันคือการสอนคนให้ตกปลาเป็นถ้าวันนี้เนี่ยมีคนหนึ่งชีวิตเขาลำบากนะคะเขา อยากจะได้อาหารทานเนี่ยนะคะท่านก็ให้ปลาเขาไปสองตัวถามว่าเขากินหมดไหมคะหมดค่ะแล้วเขาก็ต้องมาขอท่านอีก นะคะถ้าท่านดูแล downline แบบนั้นเนี่ยนะคะไม่ให้เขาพึ่งตัวเองได้เนี่ยเขาก็จะกลับมา ขอท่านอีกค่ะแต่วันนี้ค่ะการทำธุรกิจเครือข่ายคือการสอนให้ downline ตกปลาเป็นแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองได้ท่านสอนไปเพียงไม่นานหรอกค่ะถ้าเขาตกปลาเป็นเขามีปลากินตลอดชีวิตแน่นอนค่ะในธุรกิจนี้นะคะมันต่างกันนิดนึงค่ะระหว่างคำว่าเอาใจกับเอาใจใส่ คล้ายๆกันนะคะแต่ถ้าเอาใจเนี่ยไม่ใช่การช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จค่ะในธุรกิจนี้เนี่ยท่านต้องเอาใจใส่ downline ค่ะนะคะ เอาใจเนี่ยยกตัวอย่างอย่างบางทีเนี่ยเวลาเราเป็น up บางบางท่านเนี่ยพอมีทีมงานใช่ไหมคะกลัว downline ไม่ทำ ทำไม่หมดเลย กลัวเขาไม่มาเรียนก็ไปรับที่บ้าน พอท่านติดธุระเขาไม่มาท่านก็จะต้องอุ้ยนะคะไป อัญเชิญนะคะใส่พระเกี้ยวมาอย่างเงี้ยนะคะหรือพอเขาบอกไกลนะคะท่านก็ไปหาหอใกล้ๆให้เขานี่เลยมาพักใกล้ๆ center เลยปรากฏว่ามาเป็นไงใกล้เมเจอร์รัชโยธินแทนที่จะมาเข้า center นู่นไปดูหนังโยนโบอยู่เมเจอร์รัชโยธินนะคะจริงๆแล้วนะคะมันเป็นการแก้ปัญหาผิดจุดนะคะ พวกปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะคะนกเชื่อว่าถ้าเขาเห็นความคุ้มค่าว่าเขามาทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ยเขาได้อะไร เดี๋ยวเขาทำไมคะเขาจัดการชีวิตเขาได้เองนะคะท่านเนี่ยนะคะมีหน้าที่เป็นโค้ชนะคะถ่ายทอดงานถ่ายทอดความสำเร็จ ในธุรกิจให้กับเขานะคะไม่ใช่ไปช่วยเขาหาหอพักหรือไปรับเขามาเพราะบ้านเขาอยู่ไกลนะคะ การทำที่ถูกเนี่ยจริงๆมันคือการเอาใจใส่ค่ะถ้าท่านจะดูแลทีมงานนะคะมันคือการเอาใจใส่พัฒนาเขาค่ะวันนี้ อธิบายสินค้าเป็นหรือยัง คุยโบชัวร์เป็นหรือยังพาทีมงานเข้า center เป็นไหมทำ after meeting เป็นไหมงานรายวันลงหรือเปล่าออกไปสปอนเซอร์ได้เองหรือยังทำยังไงก็ได้ค่ะสามารถทำให้เขาเนี่ยยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ท่านเนี่ยมีหน้าที่ดูว่าวันนี้เนี่ยเขาขาดทักษะอะไรแล้วท่านก็ทำให้แล้วก็วางทำให้คือคือสอนให้นะคะสอนให้เขาทำเป็นนะคะแล้วก็วางแผนทำงานร่วมกัน เหมือนอย่างนี้ค่ะถ้าท่านไหนมีลูกนะคะหรือท่านลองนึกตามก็ได้นะคะเปรียบเทียบเหมือนกันมีลูกอะค่ะ เด็กๆเป็นไงคะมาใหม่ๆนะคะเกิดใหม่ๆก็ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำพาเดินอุ้มไปไหนมาไหนถูกไหมคะ แต่ถ้าอายุแบบว่าจบมหาลัยแล้วยังต้องป้อนข้าวกันอยู่เนี่ยนกว่าต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะเช่นเดียวกันในการทำธุรกิจนี้ค่ะดาวใหม่ๆมาเนี่ยเราอาจจะทั้งสอนเขาแล้วก็ทำให้เขาดูนะคะแล้วก็อาจจะเป็นพี่เลี้ยงเขาไปด้วยนะคะแต่ถ้าเราอยากให้วันนี้เขาเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเนี่ยนกว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการที่เขาอะ จะสามารถยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วเลี้ยงชีพตัวเองได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเป็น upline นะคะเราต้องสอนให้เขารู้ว่าเฮ้ยคุณต้องทำอะไร คุณต้องดูแลลูกอย่างไรนะคะคุณต้องสอนลูกให้ตอบข้อโต้แย้งเป็นนะสี่วายเป็นนะ สินค้าเป็นนะแผนการตลาดเป็นนะแบบนี้นะคะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราสามารถสอนคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะให้เป็นคนเก่งได้ท่านอยากสอนเขาให้เป็นระบบระเบียบและสอนเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเนี่ยนะคะง่ายมากๆค่ะท่านก็แค่เข้าพาเขาเนี่ยค่ะเข้ามาเรียนรู้ในระบบ Winnership เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งใจได้ถูกต้องคือมีแนวคิดในการที่จะ help people to help themselves คือช่วยเขาเนี่ยให้สามารถยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองได้ท่านก็จะไม่เบื่อที่จะสอน downline อย่าเบื่อนะคะเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการทำธุรกิจนี้มันคือการที่ท่านเนี่ยพาเขาเข้ามาเพื่อให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะกับสามคิดหรือสามแนวคิดที่จะนำพาท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จใน Avions นะคะเมื่อเรามีแนวคิดถูกต้องแล้วเนี่ยสำคัญเลยต้องมีการกระทำถ้าเรามีแต่แนวคิดที่ถูกต้องแต่เราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะ
ถ้าหากคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ แบบนี้ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลานะครับ